ดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเอ้ย มากินข้าวเช้าเด้อจ้า นี่พะโล้จ้า แล้วก็ต้มจืด แล้วก็มีน่องไก่ปลาหมึกจ้า แล้วก็ติดตามด้วย ไข่ต้ม ไข่ต้ม ปลาทู ปลาทู แล้วก็ผักชีลาว ชะอม ปลาหมึกอบจ้า ปลาหมึกอบ บ่ได้ใส่น้ำมันจ้า เนี่ย มาเด้อจ้า นี่ อาหารกันจ้ะนี่ ก็รวมกัน อาหารมื้อเช้า กินแบบ เนี่ย <laughs> ทยอยยกมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เนี่ย ปลาหมึกอบ ไข่เป็ดต้ม ปลาทู ชะอม ผักชีลาว น้ำพริกกะปิ แล้วก็น่องไก่ ปลาหมึกทอด อันนี้ก็เป็นพะโล้ ต้มจืด เด็กมันกินแล้วก็เหลือแต่ไอ้นี่ แล้วก็อันนี้หมู่เจ้าชอบบ่เนี่ย ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดจ้ะ แล้วก็ติดตามด้วยข้าวต้ม อันนี้พร้อมเด้อ กินกับปลาหมึกจ้ะ เนี่ย ข้าวต้ม ข้าวขาวเอาไปต้ม นี่เด้อ กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินกับอะไร ฮะ
ต้มจืด
ต้มจืด ไอ้หยก กินหรือยัง
กินแล้ว
ป๊าด คือพูดอย่างนั้น
ต้มจืด
กินแล้ว กินแล้วเด้อพี่น้อง บอกพี่น้องนี่ กินแล้วเด้อพี่น้อง ป๊าด เฮ็ดยูทูบพี่น้อง เฮ็ดยูทูบปั่นเชือดคอไก่เลย เนี่ย ค่อยเฮ็ดยูทูบมันหน้าหงิกหน้างอพุ้นน่ะ รอกินข้าวอีกแล้ว เจ้ารอกินข้าวอีกแล้วเด้อ บักโซก บักน้ำโซก โอ้ย กำปัดมันเป็นหยังนะเดีย กำปัดมันเปื้อนอีหยังวะ น้ำมัน ตะปีนลงไปเลย ตะปีนดู ดู ดู มันรอกินข้าว ออกด้านหน้าไม่ได้จ้ะ มันจะแซงเข้ามา ต้องตะปีนออกหน้าต่าง ก็ที่เหยียบ ถังแก๊สเป็นที่เหยียบ ออกประตูหน้าบ่ได้ มันแซงเข้ามาเลย ก็เลยต้องนี่ มีน้ำไหม เอาเลื่อนไปโน่น เอาน้ำเลื่อนไปริมๆ โน่น ตรงกกเสาโน่นเลย
นี่เหรอ
เออ ยกไป ยกขันไปตั้งตรงริมๆ กกเสาโน่น
นี่รวยมาแล้ว
เออ เอาตักให้วันนี้ วันนี้กินข้าวอันนั้น กินข้าวถุงพลาสติก อย่าไปเอา ใช้ ตั้งไว้ตรงกกนั่นแหละ ตรงน้ำแหละ สามตัวเลยพี่น้อง ป้องปาย เออ บ่เลี้ยงก็บ่ได้จ้ะ จักจะไปทิ่มหม่องใด ก็ต้องเลี้ยงมันไป สามถ้วย สามกระบวย
ทำตรงไหนต่อ
นั่นแหละ ใส่ไปที่เดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวก็แบ่งกันกินเองอ่ะ เพราะว่ากระบวยไม่มี ใส่อีก ดูสิมันเยอะไปสักหน่อยไหม เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยไปเอาไอ้ข้าวอันมาให้มัน
เยอะมาก
เออ พอ ไปล้างมือล้างไม้ล้างเท้าล้างตีนเลย สกปรก
มันยังไม่ได้กินเลย
เนี่ย แล้วก็ไปคลุกเข่าตรงนั้นด้วยนะ
อีรวยมันยังไม่ได้กิน
เออ ปล่อยมันเถอะ
ถ่ายอีรวยด้วย
ถ้าใครอยากได้แมวก็มาเด้อ อินบ็อกซ์มาเด้อ จะส่ง <laughs> ไปรษณีย์มาให้ ไอตัวนู้นน่ะ ไอตัวนี้ นี่ ไอตัวหางกุดเนี่ย เห็นไหม เห็น หมู่เจ้าเห็นบ่เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย หมู่เจ้าเห็นบ่ ป๊าด ข่อยนิ้วข่อยคือไงแท้
อีรวยอ้วนไม่ต้องทิ้งหรอก
เนี่ย นี่ ไอตัวนู้น ไอตัวขวามืออะ ไอตัวนั้นน่ะ ให้หวยแม่น ไอตัวนู้นก็เหมือนกัน ไอตัวลายๆ ดำๆ นั่นก็ ไอปังๆ นั่นก็ให้แม่น จับแม่น แต่ว่าต้องม้วนกระดาษให้มันดิ เอาแม่นไปเลยนะหยก แม่นไปเลย ถูกกัดอะ ตรงไอ้น่ะ ตรงคอมันน่ะ มาดูที่เวอะเลย ดูสิน่ะ เลือดออกเลือดอ่ะ นู่นไปดูฝั่งนู้น นู้นเห็นไหม น่ะ มันถูกกัด ไอ้ตัวไหนกัดมันน่ะ
มันเป็นอยู่แล้ว
ฮะ
มันเป็นอยู่แล้ว
ไม่ มันต้องถูกกัดทะเลเน่าเลยน่ะ มันจะเริ่มหายแล้วมันจะเริ่มเน่าน่ะ ไม่ได้เอายาใส่ให้มันน่ะ
เริ่มหาย
ป๊าด วันนั้นก็เหมือนกันแล้วนู่น ไอ้ปังอะ ไอ้ปังปังอะกำลังจะหายแล้ว ไอ้รวยเป็นแผลเวอร์อีกแล้วนะ โอ้ย ไอ้ตัวไหนกัดมันวะ ไม่ได้เอายานะไปใส่ให้มัน ยาแมวอะ น้ำเกลือมันอะ นี่ เออ พี่น้อง แมวถูกหมากัด โอ้เด ข่อยก็งึดหลาย อ้าว
ให้หยกไปซื้อไหมล่ะ
ซื้อตรงไหน
ซื้ออาหารแมวอ่ะ
นู่น ที่เซเว่นนู่น
นั่นแหละ
จะไปซื้อเหรอ ไม่ได้ไปได้ดอก สั่งดีกว่า
อยากไปซื้อ
สั่ง
เข้ามาหมวดอาหาร นี่ เอาหนึ่งก็กินเนี่ยแหละ กินอันนู้นอันนี้ อันนี้ อันนั้นนะจ๊ะ
ไลค์
ติดตาม YouTube แก้วตาพากิน Channel เนี่ยเด้อจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้อีหล่าสองหล่าเนี่ยเด้อ ให้อีหล่าสองหล่า ช่องแก้วตาพากิน Channel YouTube จ้า ฮักสุขุสุขคนเด้อ บ๊ายบาย
จ้า